โดยเกมนี้นะครับถ้าแผงหลังมันโดนโจมตีอ่ะมันจะเอาอาวุธมาฟาดกับเรานะครับถ้าเป็นนักธนูแบบโดนประชิดตัวมันจะเอาธนูตีเรานะครับ damage มันจะน้อยลง ซึ่งไอตัวนี้มันชอบแบบว่ายืนเฉยๆนะ บรรยากาศที่น่าคิดถึงอะนะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Battle Realms นะครับเป็นเกมสมัยเด็กเลยเรียกได้ว่าถ้าใครรู้จักนี่ ไม่เด็กแล้วนะจ๊ะ ก็คือ <coughs> หลังจากที่ผมหายไปใช่ไหมผมก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วเพราะ Minecraft มันจบผมก็หาเกมใหม่เล่นนะมาเจอเกมนี้พอดีก็มาเริ่มเลย <laughs> มันคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลยแหละแล้วก็มันเป็นเกมแนวแบบว่าสร้างเมืองตีกันอะ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงกันนะโดยมันจะมีอยู่4เผ่านะครับเป็น Dragon Serpent Lotus แล้วก็ Wolf นะครับ งั้นเดี๋ยวเราเลือกคู่ต่อสู้ก่อนเราเล่นด่าน1-1ก็พอละไม่ต้องอะไรคือถือว่าเป็นการแบบเปิดศักราชนะมาเล่นแบบว่าเผ่าที่ผมแบบว่าอ่อนสุดเลยก็คือน่าจะเป็น Serpent นะพร้อมแล้วไปเลยมาเริ่มแรกเราต้องสร้างแบบนี่ก่อนนะกระต๊อบชาวบ้านนะเอาไว้เก็บพวกทรัพยากรแล้วก็เอาไว้สร้างชาวนาใหม่ด้วยเราให้มันมาเก็บข้าวเก็บน้ำเนี่ยมันก็จะแบบว่าตัดหญ้าเก็บน้ำอะไรเงี้ยเป็นทรัพยากรดูตรงนี้นะขั้นต่อไปคือสร้างโรงอาหารนะอันนี้เป็นโรงอาหารอันแรกนะของเราโดยแต่ละอันก็จะมีแบบ3โรงเริ่มต้นนะอันนี้จะมีเป็นบ้านนักดาบบ้านนักดาบแล้วก็บ้านนักธนูแล้วก็บ้านปืนนะโดย unit ก็ตามนี้เลยผสมกันเอากี่ตัวก็ไปนับกันเอานะนี่มันจะมีการผสมสมมุติว่าเข้าหมู่บ้านนักดาบเป็นนักดาบเสร็จเอานักดาบไปเข้าแบบหมู่บ้านยิงปืนก็จะกลายเป็นคนยิงไฟแต่ถ้าเอานักดาบไปอยู่ธนูก็จะกลายเป็นแบบโจรนะนั่นแหละก็ดูเอาตามนี้โดยเผ่านี้ตัวที่เก่งของมันผมยกให้เป็นโลนินเลยอันนี้ลงปืนนะลงปืนมาอันนี้ก็เป็นลงธนูนะก็สร้างไปก่อนต้นเกมยังไม่มีอะไรหรอกจริงๆเกมหนึ่งมันนานมากๆเลยแบบว่า 20-30 นาทีได้เลยนี่ขนาดแบบเล่นกันแค่2เผ่านะแม่งแบบมัน <laughs> เดี๋ยวดูเลยว่าแบบว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะผมก็อยากรู้เหมือนกันไม่เคยแบบลองเลยอ่ะงั้นเข้าไปเลย นี่เข้าไปก่อนนะเอาแบบว่าชาวนาเข้าที่สร้างอาหารไปมันก็จะแบบสร้างมาเป็น swordsman นะอันนี้ มา ไอ้พวกนี้อยู่ว่างๆไปสร้างนี่เลยโรงแบบผู้หญิงนะ แต่เราไม่ใช้หรอกขี้เกียจ <laughs> ไอ้ผู้หญิง มานี่เราได้ swordsman มาแล้วสมมุติว่าเนี่ยเอาเข้าแบบหมู่บ้านนักดาบไปก็จะได้เป็นนักดาบใช่ไหมเนี่ยเอาเข้าหมู่บ้านปืนไป อะไรเขาเรียกว่าที่สร้างอาหารแบบปืนอ่ะโรงปืนอ่ะก็เดี๋ยวจะออกมาเป็นพลแม่นปืนนะ ก็เข้าใจไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหม สร้างนี้ต่อเลยอันนี้เป็น วัดนะเอาไว้ทำอะไรไม่รู้อะสร้างไว้ก่อนนะเพราะว่าถ้าเราต้องการเปิดปราสาทอะเราต้องมีอันนี้ด้วยแล้วก็มันจะทำให้เราสร้างหอคอยได้เพิ่มขึ้นด้วยนี่ได้นักดาบมาแล้วท่านเอานักดาบไปใส่กับโรงปืนและเอาไอ้ปืนนี่ไปใส่กับพลธนูเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ทหารอะไรเราต้องรีบสร้างนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนโจมตีละจากบอทนะเอาแบบว่าเข้าโรงธนูไปก็จะกลายเป็นนักธนูแบบนี้นะเป็นนักหน้าไม้ถ้าเอาเนี่ยเห็นไหมมาผสมเมื่อกี้เอานักดาบผสมกับนักแม่นปืนนะก็ได้ไอ้นี่ไอ้คนยิงไฟเนี่ยส่วนถ้าเอาแบบปืนเอาคนแม่นปืนไปผสมกับนักธนูก็จะกลายเป็นนี่นักบาซูก้าเลยโหดโหดโหดนี่หลังจากที่เราผสม3หมู่บ้านเสร็จก็จะได้ไปนี่เลยทหารขั้นสุดยอดนะเป็นถ้าของเผ่าเซอร์เพนจะเป็นแบบโลนินนะเป็นแบบว่าซามูไร ไลนายโลนิน ซึ่งมันจะมีเผ่าหนึ่งที่ใกล้เคียงกัน ผมว่าอันเนี้ยคล้ายๆแบบว่าหมู่บ้านจีนอ่ะ มันจะมีเผ่าหนึ่งที่แบบว่าเป็น ญี่ปุ่นอ่ะ เป็นพวกซามูไรแท้อะไรเงี้ย มาเดี๋ยวเราสร้างหอคอยก่อนนะ เรียกได้ว่าจำเป็นมากต่อการแบบปกป้องเมืองบ้านเมือง อันนี้เดี๋ยวเราเอาบาซูก้ามาสักตัวนะ ส่วนเผ่านี้แบบไม่ต้องคิดเยอะนะ เผ่าอื่นแบบว่าต้องสร้างตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้น โดยแต่ละตัวก็มีความสามารถต่างกันนะ โดยตัวยิงไฟก็ สามารถเอาไปเผาหมู่บ้านได้ แต่ถ้าเป็นโลนินก็จะสู้กับทหารเก่งนะ แต่ Serpent มันค่อนข้างเก่งนะ ผมว่าเหมือนว่าถ้าจัดอันดับกันอะให้ Serpent แบบอยู่อันดับหนึ่งเลยมั้ง ไม่รู้นะ แบบว่าได้ยินมา เอาขึ้นป้อมมาเลยไอตัวยิงไกลเนี่ยเอาขึ้นป้อมมานะ มันจะดี มันจะยิงได้ไกลขึ้นแล้วก็มันจะไม่โดนโจมตีด้วย มันจะได้ยิงฟรี ก็สร้างไปก่อนนะต้นเกมยังไม่มีอะไร ได้แล้วบาซูก้า2ตัวขึ้นป้อมเลยน้อง นี่โดยถ้ามันขึ้นป้อมแล้วมันจะเปิด vision ให้เราด้วย แบบว่าเนี่ยจะมองเห็นได้ไกลขึ้น แบบนี้ สมมุติว่ามันมาข้างบนเนี่ยเราจะได้เห็นมันทัน นี่เราสร้างอันนี้ก่อนนะ metal ไอ้มันคือโรงตีเหล็กนะ แต่ละเผ่ามันก็จะมีแบบว่า signature ของแต่ละเผ่าต่างกันนะ โดยเผ่านี้น่าจะเป็นการสร้างNecromancer Tome เนี่ย มันคือการแบบว่าเอาโลนิน4ตัวไปผสมให้เป็นแบบว่าราชาผีนะ โดยราชาผีนี่แบบว่าสามารถคืนชีพได้ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวสร้างให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวรอแบบได้นี้ก่อน ไม่ใช่แล้ววะ นี่มันมาแล้วเว้ยทุกคน นี่มันมาแล้ว เตรียมตัวรับแรงปะทะได้เลย เดี๋ยวเรา ขยับเข้ามาหน่อยนะ ให้แบบป้อมเรายิงถึง ถ้าเราไปสู้ข้างนอกเดี๋ยวเราจะเสียเปรียบนะ เนี่ยถ้ามันเข้ามาในระยะป้อมเรากด skill ป้อมให้มันช้าลงได้ สิ่งที่เราเจอวันนี้น่าจะเป็นเผ่า dragon นะ เป็นเผ่าแบบว่าญี่ปุ่น feel นั้นอะ เป็นเผ่ามังกร เจอเผ่ามังกร โดยเผ่ามังกรนี่เก่งอยู่นะซามูไรเนี่ยโคตรเก่งเลย <laughs> ไอ้นี่ก็เก่งไอ้เนี่ยไอ้ spear เนี่ยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเล่นกันเผ่า dragon เนี่ยโดย signature ที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นเผ่าหมาป่านะผมชอบหมาป่าสุดละในทุกหมดทั้งหมดนะมันจะมีโรงม้านะเนี่ยพวกม้าเนี่ยเราสามารถแบบสร้างโรงม้าแล้วให้แบบว่าฮีโร่เราขี่ได้นะนี่ได้แล้ว Necromancer อันนี้แหละ signature ของเผ่านี้เลย ตัวนี้มันคือ The Necromancer นะนี่ตัวนี้เลยจะใช้โรนิน4ตัวนะในการทำ1ตัว ถ้าทุกคนถามว่าเราแบบสแปมทหารไปเยอะๆเลยไหม100-200ตัวแล้วไปอ่ะคือไม่สามารถทำได้นะครับ คือเกมนี้แม่งบังคับแบบมีทหารแค่30ตัวนะครับ โดยถ้าแบบว่าครบ30ตัวแล้วอ่ะไอ้โรงนาจะไม่ผลิตทหารเพิ่มแล้วนะ จะไม่ผลิตแบบว่าชาวนาเพิ่มจนกว่าแบบ จะมีทหารเราตายอ่ะมันถึงจะผลิตเพิ่ม ก็ mechanic ประมาณนั้นนะครับนี่ได้แล้ววะ Necromancer ใช้โรนิน4ตัวนะ เป็นเครื่องสังเวย อัญเชิญราชา อัญเชิญราชาผีมาเลยน้อง นี่เอาแล้วสังเวยแล้ว ใกล้ได้แล้วครับ โอ้ยเรียบร้อยได้แล้ว Necromancer โดยมันจะมี skill กดนะครับ แต่ละตัว โอ้ยนี่ skill กดก็เรียกผีครับ ตัวนี้เรียกได้สูงสุด3ตัวมั้ง แล้วก็ passive ติดตัวนะครับ คือถ้ามีศพอะถ้ามีศพตายอะ มันสามารถแบบอัญเชิญเป็นผีตัวเล็กมาได้ด้วยงั้นเดี๋ยวผมแบบไอ้นี้ให้ดูแล้วกันชี้ให้ดู เอาไว้แบบว่าถ้ามัน เข้า fight แล้วมันไม่ตายนะ <laughs> เนี่ย มันค่อนข้างอ่อนอะแบบว่าตอนตีอะมาสร้างมาเลย3ตัว โดยการใช้ mana นะ mana เกมนี้ก็ เอาไว้ใช้วิ่งด้วยนะไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเอาไว้กด skill อย่างเดียวเนี่ย mana ข้างล่างเนี่ยถ้าหมดหลอดก็คือแบบว่าไอ้นี่นะนี่เราได้แล้วเป็น keep นะเป็นแบบว่าฐานใหญ่เอาไว้สร้างแบบพวกฮีโร่อะโอ้ยแม่งบุกข้างบนว่ะคลิปหาย ไป ข้างบนมันมาว่ะงั้นเดี๋ยวเราไปแบบว่าส่งทหารไปตีแผงหลังมันก่อนนะครับ โดยเกมนี้นะครับถ้าแผงหลังมันโดนโจมตีอ่ะมันจะเอาอาวุธมาฟาดกับเรานะครับถ้าเป็นนักธนูแบบโดนประชิดตัวมันจะเอาธนูตีเรานะครับ damage มันจะน้อยลง ซึ่งไอตัวนี้มันชอบแบบว่ายืนเฉยๆนะ <laughs> ชอบมากไอตัวนี้นี่มันจะสร้างเนี่ยมันจะ summon เห็นปะ มันจะ summon ผีจากศพนะเป็นผีพวกนี้ นี่เรียกได้ว่าโคตรโหดอะยิ่งแบบว่าคนตายเยอะมันจะยิ่งแบบสร้างไอ้พวกนี้มาไม่จำกัดนะครับแต่ว่าพวกนี้อยู่ได้ไม่นานนะเนี่ยมันจะเลื่อนลดเรื่อยๆซึ่งเราก็รีบใช้นะครับเอาไปบุกบ้านแม่งเลยบ้านมันอยู่นี่นะครับเป็นฐานหนึ่งฐานมันจะแคบนิดนึงตัวเกมนี้เล่นได้สูงสุดถึง8ทีมนะครับ8คนจริงๆเล่นออนไลน์ได้แหละแต่ผมขี้เกียจ เล่นแค่นี้แหละ เล่นเจอบอทก็พอละสร้าง keep ต่อนะครับหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์วุ่นวายโดยที่มันมาบุกเราเยอะๆนะครับคือมันจะเอาอันนี้นะครับเป็นพลังหยินนะครับหยิน point นะครับมันจะเอาไว้ทำแบบหลายอย่างเลย เช่นแบบอัพทหารเนี่ยมันจะมีค่า status อัพอยู่ระหว่างแบบบ้านเนี่ยก็อ่านให้ดีว่าอัพตัวไหนตัวไหนนะครับ เช่นโรนินนะครับโรนินต้องใช้อันนี้พิษนะครับอาวุธติดพิษกับ ชุดเกราะโรนินนะครับก็อ่านดีๆก่อนอัพนะครับไม่งั้นมันจะแบบว่านี่สมมติว่าเนี่ยซื้อไฟมาใช่ไหมแล้วเราแบบเราเล่นโรนินใช่ไหมเล่นโรนินด้วยแล้วเราแบบไปอัพไฟอ่ะมันจะได้กับตัวไฟนะมันไม่จะไม่ได้กับตัวโรนินนี่ตีเลย อันนี้ทหารเอามาทิ้งเอามาขว้างนะครับเอามาแบบดูลาดเรา ไม่เป็นไรครับตายได้ชิวๆนี่ได้แล้ว keep นี่ครับโดย keep นะครับมันจะ มีการแบบว่าผลิตฮีโร่นะครับเป็นฮีโร่ที่แบบค่อนข้างจะเก่งนะครับมี skill ติดตัวแล้วก็มีความสามารถพิเศษนะครับเหมือนแบบว่า เหมือนนี่เลยไอผีตัวเนี้ย คล้ายๆกันทำหน้าที่คล้ายๆกันนอกจากพวกหญ้ากับน้ำนะครับต้องใช้แบบพลังไอ้นี่ด้วยหยิน point เนี่ยเราเลยจำเป็นต้องแบบว่ายกพวกไปตีบ่อยๆนะครับ เพื่อจะเอามาสร้างฮีโร่นะครับโดยฮีโร่ที่เราเลือกในวันนี้ก็จะน่าจะเป็นโอชินจานะครับชินจา ผมไม่รู้ว่ามี skill อะไรนะครับมีอันนี้อ๋อน่าจะทำให้ศัตรูแบบ stamina ไม่ขึ้นนะครับบวกกับลด damage เอาล่ะเดี๋ยวเรารอรวมทหารให้ครบเดี๋ยวเราไปบุกมันแม่งกันเดี๋ยวเรารอมันบุกรอบหน้าเราบุกมาแล้วเดี๋ยวเราเก็บตัวนี้มาด้วยไอตัวไฟเนี่ยคือเราจะไม่เอามันไปสู้กับตอนแรกเราจะเอามันไปแบบว่าเผาบ้าน <laughs> เพราะว่าไอพวกโรนินอ่ะคือมันสู้กับทหารเก่งใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่สามารถอุ้ยตัวอะไรเนี่ยมาติดอะไรอยู่ตรงนี้ฆ่าแม่งเลยไป นี่ทหารนี่ครับไม่เสียครับไม่เสียทรัพยากร อุ้ยแม่งมาเป็นกองทัพเลยว่ะสู้เลยไป น้องเอาหน่อย เฮ้ยนี่ยา นี่เห็นไหมครับมันจะแบบว่ามาตีไอ้พวกทหารกองหลังแล้วก่อนนะเพื่อจะไปให้แบบว่ามันได้ยิงนะครับในพวกนี้ เราจำเป็นต้องแบบว่าต้องควบคุมบ่อยๆนะครับทหารแล้วจริงๆเราไปบุกเลยก็ได้นะบุกคืนแม่งเลยเจอกูมาขี่ม้าเลย นี่ครับม้ามันนะครับเราขี่แม่งเลย โหดครับไป ลุย ไอ้น้องตัวนี้อยู่นี่ก่อนนะครับอยู่กองหลังเลยไปเอาโรนินพวกนี้เข้าไปบุกก่อนนะครับเพื่อแบบว่าเอาไว้ลดแบบว่าประชากรทหารนะครับกองหน้า แล้วเนี่ยไอ้พวกนี้กองหลังนี่ไปแล้วครับบุกไปแล้วครับอันนี้เป็นหมู่บ้านครับหมู่บ้านมัน ก็จะมีความแตกต่างกับหมู่บ้านเราอยู่นะครับนี่ครับโดยโรนินนะครับมันจะเก่งกับพวกการแบบว่าตีทหารตีชาวนาเงี้ยแต่มันจะไม่เก่งในการตีบ้านนะครับเราจึงจำเป็นต้องเอาไอ้นี่มา โดยเกมนี้นะครับจะมีระบบติดไฟนะครับ damage ไฟนะครับจะสร้าง damage กับไอ้นี้ได้เยอะมากเลยครับสร้าง damage กับสิ่งก่อสร้างนะครับมันจะทำให้แบบว่าเกิดการติดไฟนะครับแล้วเลือดสิ่งก่อสร้างจะลดเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าจะตีบ้านไม่สามารถแบบ spam unit เดียวมาได้นะครับอย่างเช่นแบบเรามีโรนินในการตีทหารใช่ไหม เราก็ต้องมีแบบตัวอื่นในการแบบว่าช่วยตีบ้านด้วยนะครับไม่งั้นเกมมันจะไม่จบนะครับแต่ละตัวก็จะมีความสามารถต่างกันในการไอตัวเนี้ยเช่นไอผีตัวเนี้ยตีคนไม่ค่อยเก่งมากแต่ตีบ้านเก่งมากแต่ว่าไอเนี้ยตีบ้านไม่เก่งเลยเห็นปะ ไอลูกศรผมจะเป็นแบบสีทองแดงอ่ะแต่ว่าสำหรับผีตัวเนี้ยลูกศรผมเป็นสีทองใช่ไหมซึ่งแปลว่าแบบตีดีมากเห็นไหมเป็นธนูสีทองแปลว่าตีดีมาก ตีแบบว่า target นี้ดีมาก ส่วนเนี้ยครับจะเป็นแบบว่าสีเงินสีเงินคือแบบไม่ดีไม่ละไม่ดีไม่แย่นะครับ แต่แบบสามารถตีได้เรื่อยๆเฮ้ยเอานี่มาไอ้พวกนี้ครับไอ้ผีพวกนี้เอามาตีบ้านได้นะครับโดยเกมนี้จะจบต่อเมื่อแบบเราตีบ้านชาวนาครบนะครับคือถ้าตีบ้านชาวนาครบบวกกับชาวนาตายหมดนะครับทีมเขาจะไม่สามารถแบบว่าสร้างทหารใหม่ได้สร้างบ้านใหม่ได้นะครับก็คือเกมจบแล้วโดยไม่ต้องแบบไปสนใจพวกนี้นะครับพวกสร้างทหารพวกอะไรเงี้ยถ้าแบบว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องตีนะเสียเวลา มาตีพวกบ้านชาวนาพวกแบบว่าเนี่ยชาวนาดีกว่านะครับ มีประโยชน์กว่าโดยนี้ก็ตีไปนะครับมันจะมีพวกไฟมันจะมีแบบการติดไฟเยอะๆครับจำเป็นต้องแบบว่าใช้น้ำมาดับนะครับแต่นี้มันมีตัวเดียวไง <laughs> คือถ้า เห็นไหมถ้าเราแบบว่าตีหมู่บ้านมันครบเนี่ยมันก็เกมจบเลยแบบนี้ ก็เท่านี้แหละครับ Serpent <laughs> เกมมันก็มีเป็นเท่านี้แหละจริงๆที่ผมเลือก Serpent มาเพราะว่าแบบอยากมาชิมลางก่อนยังไม่อยากแบบว่าไอ้นี่เยอะยังไม่อยากโชว์ของเยอะนะครับพวกเป็นถ้าเป็นแบบว่าเผ่าหน้าๆเนี่ยผมจะได้แบบว่าพูดไปเลยไม่ต้องแบบมานั่งสอนงี้แล้ว <laughs> ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยสำหรับไปแล้วครับบ๊ายบาย